ดวลเดือดพลังที่สามารถทำลายล้างโลกได้ อิจิโกะปะทะลูฟี่ ใครกันแน่จะเป็นผู้ชนะที่แท้จริง กราบสวัสดีแฟนๆชาว Anime Battle กันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่ในช่วงรายการ VS Battle ตัวละครนั่นเองนะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าตัวละครในวันนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ใครหลายๆคนเนี่ยชื่นชอบเป็นอย่างมากเลยนะครับ และก็เป็นอนิเมะหรือว่ามังงะในดวงใจของใครหลายๆคนด้วยนะครับ ต้องบอกก่อนเลยวันนี้เนี่ยเป็นคำขอที่แสนวิเศษมากๆเลยนะครับ ซึ่งน้องเขาเนี่ยก็ได้เข้าไปขอในแฟนเพจนะครับ และน้องเขาเนี่ยก็ขอมาว่า
พี่ชาย ผมขออิจิโกะปะทะกับลูฟี่หน่อยครับ ผมขอมาเป็นเดือนแล้ว จะร้องไห้แล้วเนี่ย พี่ชายจะไม่ทำให้สักที
โอเคครับ ในเมื่อตามทุกคลิปแบบนี้เนี่ย พี่เองก็คงต้องจัดให้ตามคำขอแล้วนะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าสเกลในการวัดวันนี้เนี่ย เราจะกำหนด scope scale มาให้พอประมาณและพอให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจกันนั่นเองนะครับ สเกลแรกเนี่ยก็จะเป็นทางด้าน power นั่นเอง strength speed durability ability ไอ คิว และก็ Hack นั่นเองนะครับทุกคน ซึ่งนี่เนี่ยก็จะเป็นสเกลที่ใช้ในการวัดของ สอง ตัวละครนี้นั่นเองนะครับ และก็ต้องบอกกับทุกคนก่อนเลยนะว่าการ vs ของเราไม่มีเจตนาทำให้แฟนๆของทั้งสองอนิเมะเนี่ยแตกคอกันนะครับทุกคน เพราะงั้นรับชมเพียงเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้นเองนะครับทุกคน และก่อนจะไปรับชมคลิปการ vs เนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนลืมไม่ได้เลยนะครับ คือการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนั่นเองนะครับ หากใครยังไม่กดติดตามแล้วก็ก็ต้องกดแล้วนะตอนนี้นะฮะ เอาละครับตอนนี้เนี่ยเราก็มาเริ่มการ battle กันเลยดีกว่านะครับ มาเริ่มกันที่ด้าน power กันเลยดีกว่า ตรงนี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมเนี่ยขอมอบให้กับตัวของคุโรซากิอิจิโกะนั่นเองนะครับ เพราะอะไรทำไมคุโรซากิอิจิโกะเนี่ยถึงได้ด้าน power หรือพลังไป ต้องบอกก่อนเลยนะว่าตรงนี้เนี่ยตัวของอิจิโกะเนี่ยมีแรงดันวิญญาณ มีพลังสามารถปล่อยพลังได้เกสึกะเทนโชได้ ซึ่งแน่นอนว่าตรงนั้นน่ะมันเป็นพลังงาน ซึ่งตัวของลูฟี่เนี่ยไม่มีการปล่อยพลังใดๆทั้งสิ้นนะครับ จะมีก็แต่การใช้ฮาคินั่นเองครับ ซึ่งฮาคิเนี่ยจะเป็นพลังภายในนั่นเองนะครับ ซึ่งจะไม่สามารถปล่อยออกมาเป็นรูปร่างเหมือนตัวพลังหรือแรงดันวิญญาณของอิจิโกะได้นั่นเองนะฮะ เพราะงั้นตรงนี้นะครับลูฟี่เนี่ยที่ไม่สามารถปล่อยพลังและพลังเป็นศูนย์เนี่ยตรงนี้เราต้องบอกก่อนเลยนะว่าเขาเนี่ยไม่ใช่สายเวทหรือแต่อย่างใดนะครับ ตัวของลูฟี่เนี่ยเป็นสายกายภาพเนียนๆล้วนๆกึ่งภายในนะครับ เพราะงั้นตรงนี้เนี่ยตัวของอิจิโกะเนี่ยจึงได้ด้าน power ไปนั่นเองนะครับ เนื่องจากตัวเขาเนี่ยมีพลังมหาศาลเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะงั้นตรงนี้เนี่ยไม่ให้ก็คงจะไม่ได้แล้วล่ะครับ ต่อมานะครับตรงนี้เนี่ยผมขอรวบเลยละกัน สาม อย่างนะครับ ทางด้านกายภาพทั้งหมดเนี่ยว่าใครจะเป็นคนได้ไปนะครับ ทั้ง strength Speed Durability นะครับ ตรงนี้เนี่ยทุกคนไม่ต้องช็อกเลยนะครับ ผ่านการวิจัยและผ่านการดูทั้งสองเรื่องเนี่ยมาอย่างดิบอย่างดีแล้วนะครับ เพราะว่าทั้งสองคนนี้นะครับมีกายภาพเนี่ยที่เรียกได้ว่าทัดเทียมกันเลยก็ว่าได้นะครับ ความแข็งแกร่งทางด้านร่างกาย พละกำลังความเร็วและความอึดของร่างกายเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าสองคนนี้เนี่ยมีความใกล้เคียงกันเป็นอย่างมากเลยนะฮะเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยผมต้องบอกได้เลยว่าขอมอบให้ทั้งคู่เลยแล้วกันนะครับผมจะยกตัวอย่างพละกำลังเล็กๆน้อยๆนะครับแน่นอนว่าพละกำลังที่เห็นเด่นชัดเนี่ยในภาคของยูฮาบักเนี่ยตัวอิจิโกะเนี่ยก็ไม่ได้โชว์พลังที่แบบว่าหรือกล้ามเนื้อของตัวเองเนี่ยที่แบบว่าสะบัดดาบทีเดียวเมืองหายงี้ก็เราก็ไม่เห็นนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้โชว์ในภาคนี้แต่มันไปโชว์ในภาคของไอเซนนะครับที่แค่ปะทะดาบกันเนี่ยเรียกได้ว่ากายภาพล้วนๆนะครับภูเขาเนี่ยขาดไปเลยทีเดียวซึ่งก็ไม่ต่างกันจากตัวของลูฟี่นะครับที่ใช้ท่าแรงสุดของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าก็เกือบหายไปทั้งประเทศเลยทีเดียวนะครับทั้งสองคนนี้เนี่ยใช้แค่กายภาพนะครับย้ำเลยว่าพอเพียงและเพียงพอกันเลยนะฮะซึ่งทุกคนเนี่ยคงรู้ดีแล้วครับว่ากายภาพเนี่ยคืออะไรนะครับก็คือมวลพลังของกล้ามเนื้อของตัวเองนั่นเองหรือเอาง่ายๆก็คือกายหยาบของตัวเองเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากเท่าใดก็คือแค่นั้นแหละครับซึ่งมันจะไม่นับเกี่ยวกับพลังนะครับถ้านับพลังเนี่ยตัวอิจิโกะเนี่ยครับปล่อยแค่เกสกาเทนโชหรือเซโร่ในร่างของเฮอร์เลอร์เนี่ยก็เรียกได้ว่าทำลายเมืองได้อย่างง่ายดายแล้วนะครับแถมรัศมีวงกว้างเนี่ยยังกว้างกว่าลูฟี่ด้วยนะครับซึ่งตัวนั้นเนี่ยมันจะเป็นทางด้าน power นะครับแต่ทางด้าน strength เนี่ยมันจะแตกต่างออกไปนั่นเองนะครับซึ่งมันจะมีอีก feat feat หนึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยที่ลูฟี่เนี่ยเรียกได้ว่าใช้กายภาพร่างกายของตัวเองเนี่ยได้เหนือมากกว่าตัวของอิจิโกะแต่ว่าผมเนี่ยก็จะให้เท่าๆกันนะครับเพราะว่า feat เนี่ยมันไม่ได้ต่างกันมากเลยนะครับแม้ว่าตัวของลูฟี่เนี่ยจะต่อยตัวของไคโดในร่างเกียร์ห้านะครับตอนนั้นที่ลูฟี่เขาใช้เกียร์ห้าใช่ไหมตรงนี้เนี่ยเขาต่อยตัวของไคโดนะครับยันชั้นลาวาเลยก็ว่าได้ซึ่งก็แน่นอนว่ากว่าจะถึงชั้นลาวาเนี่ยมันค่อนข้างลึกนะครับแสดงว่ากายภาพของลูฟี่หรือกำลังของลูฟี่เนี่ยต้องมหาศาลมากๆเลยนะฮะแต่กระนั้น feat มันก็พอๆกันอยู่ดีนะครับเนื่องด้วยกายภาพของอิจิโกะเนี่ยก็ไม่ต่างกันมากเลยนะครับเรียกได้ว่าตวัดดาบทีเดียวเนี่ยภูเขาไม่รู้กี่ลูกก็หายไปเช่นกันนะเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยผมจึงมองว่ากายภาพเนี่ยพอๆกันเลยก็ว่าได้นะฮะส่วนทางด้าน speed และ durability ที่ผมให้เท่ากันมันก็มีหลายฉากซะเหลือเกินนะครับที่เคลื่อนไหวด้วยความรวดเร็วเนี่ยพอๆกันเลยก็ว่าได้เราจะเห็นว่าลูฟี่เนี่ยวิบวับวิบวับอย่างเร็วเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในร่างเกียร์สี่ Snake Man หรือว่าร่างเกียร์สองตอนที่หยอกล้อกับสโมเกอร์นะครับเรียกได้ว่าวิบวับรับโชคกันเลยทีเดียวซึ่งตัวของอิจิโกะเนี่ยในตอนที่ปะทะกับเบียคุยะเริ่มแรกๆเนี่ยตัวเขาก็วิบวับวิบวับได้นะฮะตรงนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าหากดูจากความเร็วของกันและกันแล้วก็นะฮะตัวของอิจิโกะเนี่ยก็มีความเร็วที่เรียกได้ว่าทัดเทียมและพอๆกับตัวลูฟี่นะครับบางทีเนี่ยบางฉากนะครับเรียกได้ว่าสองคนนี้เนี่ยเคลื่อนไหวทำให้แฟนๆเนี่ยเดาใจยากมากๆเลยอยู่ดีเนี่ยอิจิโกะก็ก้าวพริบตามาอยู่ด้านหลังอยู่ดีเนี่ยลูฟี่ก็ ใช้โซมาอยู่ด้านหลังนะครับซึ่งมันก็เร็วพอๆกันเลยเรียกได้ว่าเป็นการโจมตีด้วยความเร็วเนี่ยคล้ายๆกันเลยก็ว่าได้นะครับเพราะงั้นตัวของเขาทั้งสองคนนี้เนี่ยจึงได้ด้าน speed ไปพอๆกันนั่นเองนะครับซึ่งเราเนี่ยก็ตัดสินให้เป็นกลางเลยก็ว่าได้เพราะว่า feat เนี่ยมีชัดเจนและโชว์กันให้เห็นนะครับทั้งสองคนเลยลืมบอกอีกอย่างนะครับว่าตรงนี้เนี่ยพี่ก็นับ feat ของอิจิโกะที่เข้าปะทะกับไอเซนหรือไม่กับยูฮาบักนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเรานับ feat ทั้งหมดมาแล้วและเราเนี่ยทำการวิเคราะห์ออกมาแล้วนะครับว่าความเร็วของสองตัวละครนี้เนี่ยไม่ได้ห่างกันเลยนั่นเองนะครับส่วนด้าน durability เนี่ยผมก็จะไม่ได้พูดอะไรเยอะนะครับก็จะยกตัวอย่าง feat ความทนทานของอิจิโกะเนี่ยในตอนที่สู้กับไอเซนนะครับแน่นอนว่าโดนท่าโจมตีของไอเซนเนี่ยรุนแรงเป็นอย่างมากรวมทั้ง feat ในตอนที่สู้กับตัวของยูฮาบักนะครับเรียกได้ว่าตัวอิจิโกะเนี่ยรับภาระอันหนักอึ้งและโดนการโจมตีที่เรียกได้ว่าหนักหน่วงพอสมควรนะครับส่วนของลูฟี่แล้วก็โดนการโจมตีเนี่ยอัดกระแทกภายในนะครับเรียกได้ว่าถ้าเป็นคนธรรมดาเนี่ยอวัยวะภายในหรือข้างในเนี่ยแตกและระเบิดไปหมดแล้วนั่นเองซึ่งตรงนี้เนี่ยลูฟี่ยังทนได้นะครับเนื่องจากเขาเนี่ยก็มีพลังทางผลปีศาจสายพารามิเซียเนี่ยที่รวมเข้ากับร่างเนื้อของเขานะครับเลยทำให้ร่างกายของเขาเนี่ยแข็งแกร่งมากเป็นพิเศษนะครับและฟื้นฟูได้ไวด้วยซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะมองว่าเอ้ยสองตัวละครนี้เนี่ยมันมีความอึดที่พอกันโดน damage เนี่ยรุนแรงพอๆกันเลยเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยพี่จึงให้ด้าน durability เนี่ยนะครับให้มันพอเหมาะและพอเจาะกันนั่นเองต่อมานะครับมาด้าน ability กันดีกว่าตรงนี้เนี่ยเด่นชัดมากๆเลยนะครับคนที่มีความสามารถหลากหลายรูปแบบมากกว่าเนี่ยก็คือตัวของลูฟี่นั่นเองนะครับแน่นอนว่ามีความสามารถอะไรกันบ้างโอเคเราจะมาเล่าทั้งหมดของลูฟี่เลยจริงๆเนี่ยก็ไม่หมดหรอกนะครับเดี๋ยวคลิปมันยาวนะครับแค่ ability ตรงนี้เนี่ยก็ปาไปเจ็ดนาทีแล้วนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า ability ของลูฟี่เนี่ยมีอะไรบ้างลูฟี่ในร่างของเกียร์ห้านะครับการโจมตีที่เข้าหาลูฟี่ทุกชนิดเนี่ยจะถูกทำให้กลายเป็นยางและการโจมตีนั้นจะเสื่อมสมรรถภาพลงนั่นเองนะครับและสามารถถูกสะท้อนกลับไปได้นั่นเองส่วนความสามารถต่อมานะครับลูฟี่เนี่ยสัมผัสอะไรก็จะกลายเป็นยางนั่นเองนะครับคล้ายๆกับตอนแรกนะครับที่กล่าวมาเพราะว่าเป็นการโจมตีเนี่ยที่ถูกลูฟี่การโจมตีนั้นก็จะกลายเป็นยางนั่นเองนะครับแต่อันนี้เนี่ยคือกรณีลูฟี่เนี่ยยืนอยู่พื้นพื้นก็จะกลายเป็นยางลูฟี่สัมผัสอะไรเนี่ยก็จะกลายเป็นยางทั้งหมดเลยนะครับส่วนความสามารถต่อมานะครับความสามารถที่เรียกได้ว่าสามารถจับต้องสสารได้ทุกชนิดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสายฟ้าไฟหรืออะไรก็ตามแต่นะครับลูฟี่เนี่ยสามารถจับต้องและนำมาเป็นอาวุธของตัวเองได้นั่นเองนะครับต่อมาความสามารถในการยืดหดหรือขยายได้ตามใจชอบนั่นเองซึ่งตรงนี้เนี่ยลูฟี่สามารถยืดได้เท่าไหร่ก็ได้ตามใจชอบนะครับถ้าตามในสเกลเนื้อเรื่องบอกนะว่าลูฟี่เนี่ยสามารถต่อสู้ได้อย่างอิสระตามใจนึกที่ตัวเองเนี่ยนึกคิดลูฟี่สามารถทำได้ทุกอย่างนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยเขาก็บอกมาแล้วก็แสดงว่าตัวของลูฟี่เนี่ยสามารถยืดหดขยายได้ตามใจชอบนั่นเองนะครับซึ่งเราเนี่ยก็จะเห็นลูฟี่นะครับแปลงร่างกายเป็นคนยักษ์นั่นเองนะแน่นอนว่าตรงนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าขยายใหญ่พอสมควรอยู่นะครับต่อมาความสามารถของฮาคิฮาคิเนี่ยมีทั้งหมดสามรูปแบบครับลูฟี่เนี่ยใช้ได้เรียกได้ว่าขั้นสูงทั้งหมดเลยก็ว่าได้ฮาคิรูปแบบแรกนะครับฮาคิแห่งเกาะนะครับหรือฮาคิเกาะที่ทุกคนรู้จักดีแน่นอนว่าฮาคิเกาะเนี่ยถ้าหากใช้ขั้นสูงได้แล้วก็ตัวฮาคิเกาะสามารถเจาะเกาะได้ทุกชนิดเลยเรียกได้ว่าผ่านเกาะไปอย่างง่ายดายเลยนะฮะหนำซ้ำยังสามารถส่ง ความเสียหายเนี่ยเข้าไปยังร่างกายของศัตรูโดยตรงด้วยต่างหากนะครับซึ่งเอาง่ายๆนะครับสามารถเจาะเกราะที่มองไม่เห็นได้จริงๆเนี่ยมันก็มีเยอะกว่านี้นะครับคุณสมบัติแต่พี่เนี่ยจะเล่าแบบรวบๆเลยแล้วกันต่อมาเนี่ยก็คงจะเป็นฮาคิแห่งการสังเกตนะครับฮาคิสังเกตเนี่ยสามารถจับเป้าหมายศัตรูที่อยู่ในระยะการโจมตีได้หรือขอบเขตระหว่างเกาะของเกาะนั่นเองนะครับซึ่งลูฟี่เนี่ยสามารถรับรู้ถึงพลังถึงความแข็งแกร่งของบุคคลคนนั้นได้ด้วยนั่นเองนะครับและสามารถมองอนาคตได้การไกลอีกด้วยนะครับเรียกได้ว่าเยอะกว่าสิบวิด้วยซ้ำไปนะครับลูฟี่เนี่ยสามารถมองการโจมตีในอนาคตได้นั่นเองนะครับทุกคนส่วนต่อมานะครับฮาคิลำดับสุดท้ายเนี่ยก็คือฮาคิราชันนั่นเองฮาคิราชันเนี่ยนะครับโจมตีแบบไม่ต้องสัมผัสตัวก็ยังได้นะครับเรียกได้ว่าจะส่งออร่าพลังเนี่ยเข้าไปสู่ร่างกายของคนผู้นั้นนะครับได้ทำให้เกิดการระเบิดภายในขึ้นแน่นอนเลยนะครับเรียกได้ว่าส่งผ่านตัวเข้าไปเลยไม่จำเป็นต้องตีร่างกายเลยนะฮะเอาง่ายๆก็คือพลังภายในเนี่ยมันทำงานโดยการระเบิดภายในของศัตรูได้นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ไม่เพียงแค่นั้นนะครับซึ่งฮาคิแห่งราชันเนี่ยยังสามารถใช้ข่มขวัญศัตรูเนี่ยเรียกได้ว่าทำให้สลบไปหลายรายเลยทีเดียวนะครับและความสามารถของฮาคิอีกแบบก็คือสามารถลบล้างพลังวิเศษต่างๆได้นั่นเองนะครับทั้งหมดนี้เนี่ยก็จะเป็นความสามารถของลูฟี่นั่นเองซึ่งจริงๆเนี่ยนะครับมันก็ยังมีมากกว่านี้นะแต่พี่เนี่ยก็ไม่ได้หยิบยกมาทั้งหมดหรอกนะครับส่วนอิจิโกะเนี่ยมีไม่มากหรอกนะครับมีแค่การเปิดบังไคนะฮะแล้วก็การใช้กึ่งทูบังไคของเขานั่นเองนะครับแน่นอนว่าตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นในตอนที่สู้กับยูฮาบักใช่ไหมนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้ใช้วิธีมารอะไรมากมายเลยนะซึ่งเฮียแกเนี่ยก็ไม่ค่อยใช้เลยด้วยซ้ำไปนะครับอย่างมากเนี่ยความสามารถอิจิโกะที่ใช้บ่อยๆก็คือเกสึกะเทนโชนั่นเองเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยผมจึงมองว่าตัว ability ของอิจิโกะนั้นยังน้อยกว่าตัวของลูฟี่เยอะเลยทีเดียวนะครับต่อมามาดูทางฝั่งทางด้าน ไอ คิว ดีกว่าตรงนี้เนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับลูฟี่เนี่ยก็ไม่ได้ฉลาดเทียบเท่ากับตัวของอิจิโกะเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยผมจึงให้ ไอ คิว เนี่ยไปที่ด้านของอิจิโกะนั่นเองนะครับไม่ว่าไอเป็น ไอ คิว ในการต่อสู้หรือ ไอ คิว ในการศึกษา ไอ คิว ปัญญาซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวของอิจิโกะจะนำลูฟี่ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับลูฟี่แล้วเนี่ยก็ไม่ได้ฉลาดหลักแหลมอะไรมากนักเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยเฮียแกก็เลยไม่ได้นะฮะต่อมานะครับสเกลพลังลำดับสุดท้ายเนี่ยก็คือแฮกนั่นเองแน่นอนว่าตรงนี้เนี่ยผมขอมอบกับตัวของคุโรซากิอิจิโกะเลยละกันนะครับเพราะอะไรทำไมอิจิโกะถึงได้ไปอย่างแรกเลยแฮกตรงนี้เนี่ยอิจิโกะมีความสามารถด้านแรงดันวิญญาณเนี่ยที่เรียกได้ว่ามหาศาลเลยก็ว่าได้นะครับเราทุกคนรู้ดีอยู่แล้วว่าอิจิโกะเนี่ยมีเลือดของอะไรบ้างในร่างกายนะครับหรือมีพลังของใครบ้างในร่างกายซึ่งก็แน่นอนไม่ว่าจะเป็นทั้งควินซี่ยมทูตหรือโฮเลอร์อิจิโกะเนี่ยมีครบทั้งสามแบบเลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นความโกงของพลังของอิจิโกะเลยก็ว่าได้เอาง่ายๆก็คือพลังแม่งโกงนั่นเองนะครับทุกคนนี่ยังไม่รวมทูบังไคที่จูฮาบักเนี่ยกลัวนักกลัวหนารวมทั้งไอเซนด้วยนะครับแน่นอนว่าตรงนี้เนี่ยยิ่งโกงเข้าไปอีกนะครับเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยตัวของอิจิโกะจึงได้ไปนั่นเองนะครับด้านแฮกก็คือพลังเฮียแกเนี่ยแม่งบักนั่นเองนะครับทุกคนเพราะงั้นเนี่ยตรงนี้ผมจึงให้ไปเพราะว่าลูฟี่เนี่ยไม่ได้มีพลังที่สามารถเพิ่มคูณขึ้นไปได้เรื่อยๆแบบนี้นะครับและไม่ได้มีพลังที่โกงแบบนี้ด้วยซ้ำไปเพราะงั้นตัวของอิจิโกะจึงได้ด้านแฮกไปนั่นเองนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยดีกว่าว่าใครเนี่ยจะเป็นคนที่ชนะในการ battle ครั้งนี้นะครับคนที่ชนะก็คือ ตัวของคุโรสกิอิจิโกะนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นสเกลด้านพลังนะครับตรงนี้เนี่ยอิจิโกะก็ชนะไปและถ้าหากเกิดว่าสู้กันจริงๆขึ้นมาแล้วก็ใครจะเป็นฝ่ายชนะล่ะครับพี่ต้องบอกก่อนเลยว่าตรงนี้ยังไงก็เป็นตัวของอิจิโกะนั่นเองนะครับอย่างแรกเลยถ้าหากอิจิโกะเนี่ยไม่ได้ใช้พลังควบคู่ไปกับกายภาพของเขาแน่นอนว่ามีสิทธิ์สูสีกับลูฟี่นะครับแต่ว่าถ้าหากตัวอิจิโกะเนี่ยได้ใช้พลังเข้ามาควบคู่แล้วแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็ไม่สูสีแล้วนะครับเรียกได้ว่าเหนือกว่าตัวของลูฟี่เนี่ยพอสมควรเลยนะครับเราก็คงต้องรอฟีดลูฟี่ในอนาคตแล้วละครับว่าจะแข็งแกร่งได้มากเพียงใดนั่นเองเพราะงั้นตรงนี้จึงเป็นตัวของอิจิโกะที่ได้รับชัยชนะไปนั่นเองนะครับทุกคนน้องๆที่เป็นแฟนวันพีซเนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับเพราะทั้งหมดนี้เนี่ยคือการวิเคราะห์เบื้องต้นนะครับและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงของทุกคนเพียงเท่านั้นเองนะครับก็ไม่ต้องไปซีเรียสหรือจริงจังอะไรมากมายเลยนะครับเพราะว่าทั้งสองตัวละครนี้เนี่ยยังไงก็ไม่เคยปะทะกันอยู่ดีนะครับเพราะงั้นก็ไม่ต้องไปซีเรียสเลยนะครับทุกคนและท้ายที่สุดเนี่ยทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับซึ่งผมเนี่ยจะไปอ่านอย่างแน่นอนนะครับสุดท้ายนี้นะครับหากใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยพี่ซีแอนด์เวฟท่านขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย